<laughs> มักยังฮะ
หมักเบื่อ
มักเบื่อ <laughs> เล่นชื่อๆ
เนี่ยผักเบื่อ
หมากอันนั้นฮะเด้หมากอัน เต่าค่ะเด้หมากกกเต่า โอ้เพื่อสิได้เนาะ
เด้อเด้อ
ลำบากลำบนสู้ทน มาพี่ทางพี่ได้ลูก ขณะอีพอสัตว์น้ำใหม่ลงมา
เด้อออกไปลูกทางมันได้
เอามามาพี่มาพี่มาพี่ ข้างเลย
อี นี่เด็ก นี่
ตกลงตกลงตกลง ข้างสำเนาะ เด้หน่อไม้ อ่าอ่าบ่ไปเลยลูกอีพอสิชัดหน่อไม้ลงมาใหม่
ตัวหนึ่ง
เออกระยามันมาพี่
แม่
เฮ้ย
มันมักตัวนั้น
เออ นี่เอาไว้เห็ดส้มเนาะกินปีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแซ่บอ่อนๆเห็ดส้ม